สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ พลังงานชาวราศีตุลลัคนาตุล ใครกำลังแอบรักแอบคิดถึงชาวราศีตุลอยู่ <coughs> หมอจะอ่านพลังงานของเขานะคะ แล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆอาจจะตรงหรือไม่ตรงได้นะคะ มาดูซิพลังงานของคนคนนั้น คนนี้เป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ พูดเก่ง น่าจะทำงานด้านการติดต่อสื่อสาร แล้วก็เป็นคนที่ทรงเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะ ตอนนี้เหมือนคนนี้นะคะ เขาอาจจะ ปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางอยู่ในโหมด safe zone พื้นที่ส่วนตัวของเขา รู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกเหงานะคะ หมอว่าเขามีพลังงานของ energy รู้สึกเหมือนว่า อยากจะเจอสิ่งใหม่อะไรที่มันทำให้ตัวเขาเนี่ยสดชื่นแจ่มใส เขาอาจจะเจอราศีกุมลัคนากุม ขออภัย เขาอาจจะเจอราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในลักษณะที่ คนคนนี้นะมีอารมณ์ความรู้สึกหรือความรักที่ก่อเกิดเป็นแบบโรแมนติกอยู่ในหัวใจของเขา แต่ตอนนี้คุณและเขาน่าจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะคะเพราะว่าบางทีเขาก็คิดว่าสิ่งที่เขารู้สึกหรือสิ่งที่เขาพูดคุยหรือเจอกันกับคุณเนี่ยนะคะมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการจริง ๆ หรือเปล่านะคะเป็นคนที่น่าจะเป็นคนที่nerd nerd นะอารมณ์โลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่คุยเก่งพูดเก่ง หรือทำงานเป็นในระดับผู้บริหารนะคะ เป็นคนที่ มีอีโก้มีตัวตนนะคะแล้วก็เขาก็คิดว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยตอนนี้มีสถานการณ์ของไม่เป็นไปอย่างใจนะคะความเศร้าความเสียใจนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะหมอมองเห็นถึงคุณคุยกับคนนี้นะคะแต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้เปิดเผยนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับสถานการณ์คนเก่าของใครบางคนนะคะอันนี้หมอไม่รู้นะคะ detail ตรงนั้นนะ แต่ณตอนนี้คุณและเขาน่าจะไม่ได้ติดต่อสื่อสาร เขาหันหน้านะคะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน แต่ถามว่าเขายังแอบรอคอยหรือมั่นคงในความรู้สึกที่มีต่อคุณไม่ใช่นะ ตอนนี้คนคนนี้รู้สึกเศร้าเสียใจนะคะเขาอยู่ในโหมดของการที่อยากจะมีความสบายใจ เวลามีความรักนะความสัมพันธ์ที่เข้ามาในใจเขาหรือเริ่มต้นนะเปลี่ยนจากชีวิตของเขาเนี่ย ที่แปรเปลี่ยนไปนะเหมือนคนที่ชอบทำอะไรที่เป็นแบบประจำหรือรูทีนตลอดนะคะชีวิตไม่อยากได้ความเปลี่ยนแปลงเช่น เขาเคยอยู่กับตัวเองคนเดียวในความโสดของเขาเขาก็อยากอยู่โสดแบบนั้นนะคะแต่เมื่อก่อนเนี้ยคนคนนี้อาจจะคุยกับคุณนะพูดจาติดต่อสื่อสาร แต่มันเป็นความสัมพันธ์แค่มามาหายหายคือคุยบ้าง ไม่ได้คุยบ้าง แล้วก็มีความรู้สึกว่ายัง ยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องนี้ก็เลยหันหลังไปโฟกัสอย่างอื่น บางคนคนคนนี้รู้จักคุณในอดีตในวัยเรียนได้ด้วย เขาอาจจะไปเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอก หรือหันไปทำงานไปโฟกัสอย่างอื่นอะไรสิ่งนี้หรือโฟกัสความสบายใจของตัวเองก่อน เพราะเขาคิดว่า เวลาถ้าตัวเขาเองรู้สึกรักใครสักคนหนึ่ง มันจะมีความไม่สบายใจนะไม่สบายอกไม่สบายใจนะคะเขาก็เลยมาทบทวนว่า นะค่อยๆนะค่อยๆดู ค่อยๆศึกษาหรือค่อยๆเรียนรู้พฤติกรรมนะ การรู้จักกันไปก่อนนะคะไม่อยากรีบ แสดงว่าคนคนนี้กับคุณเนี่ยอยู่ใน energy พลังงานของความเป็นเพื่อนนะคะรอว่านะความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาได้ไหมเหมือนต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเติบโตนะคะเขาอาจจะไปเรียนต่อหรือเขาอาจจะไปทำงานหรือทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นความมั่นคงของตัวเอง และคนคนนี้ก็เลยคิดว่า เหมาะสมที่จะอยู่โสดก่อนนะคะหรืออย่าเพิ่งใช้อารมณ์ความรักความรู้สึกที่จะเริ่มต้นกับใครสักคนหนึ่งนะคะใช้เหตุและผลที่จะจริงจังกับอนาคตของตัวเองก่อน โดยที่อาจจะยังไม่ได้ข้องเกี่ยวกับคุณนะคะคือแบบว่า คนที่อยากจะไปประสบความสำเร็จก่อน คนที่อยากไปเรียนต่อไปเรียนจบก่อน ยังไม่ได้อยากมีแฟนยังไม่ได้อยากวุ่นวาย เหมาะสมที่จะอยู่เป็นโสดก่อน เขาก็ให้โอกาสคุณที่จะสามารถไปเติบโตหรือไปเรียนรู้อะไรสิ่งนั้นก่อนนะคะในอนาคตมันเป็นสิ่งไม่แน่นอน เขาไม่อยากจะโฟกัสว่านะสิ่งนั้นหรือเจอคุณแล้วถูกใจหรือคุณถูกใจเขาเขาถูกใจคุณแล้วมันจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จะได้กลับมาแต่งงานกันหรืออะไรสิ่งนี้นะคะอนาคตมันเป็นสิ่งไม่แน่นอน คนคนนี้ก็เลยตัดสินใจนะคะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไว้ หมายถึงว่าเขาก็ไม่อยากจะคุมคุณไว้อะไม่อยากจะยึดคุณไว้หรือยื้อคุณไว้ ตัวคุณเองก็อาจจะได้ไม่ต้องมีสิทธิ์มายึดหรือมายื้อเขาไว้อย่างเงี้ยนะคะ ถ้า สิ่งนี้มันไม่เกิดขึ้นนะ ต่างคนต่างแยกย้ายหรือห่างกันไปแล้ว ก็เลยจะปล่อยตัวคุณและปล่อยตัวเขาเป็นอิสระจากความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันเป็นคล้ายๆแบบนี้คือเหมือนคนคนหนึ่งชอบคนคนหนึ่งแบบเพื่อนสมัยเรียนรู้สึกดีต่อกัน แต่เขาจะต้องแยกย้าย คุณก็ต้องแยกย้ายนะคะ ถ้ามัวแต่โฟกัสเรื่องความรักนะ การประสบความสำเร็จนะของตัวของเขาเองนะที่เขามุ่งมั่นที่เขาตั้งใจอยากจะเป็นคนที่ร่ำรวย อยากจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี เขาอยากได้ความสบายใจนะอยากได้ความสบายใจอะนะไม่ต้องมากังวลเกี่ยวกับเรื่องนะบางทีเขาอาจจะทำงานไปเรียนไปแต่ต้องมากังวลเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยเขาก็รู้สึกไม่โอเคนะคะไม่โอเคสิ่งนั้น แต่คนคนนี้นะคะก็คิดเหมือนกันแหละนะคะว่าในสถานการณ์ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนว่าเหงาไม่มีเพื่อนนะคะรู้สึกว่านะต้องการกลับมาเจอหน้าคุณในภาพความคิดของเขานะคะ ต้องการกลับมาเพื่อเจอหน้านะมันมีความเหงาอยู่ในนั้นนะคะบางทีคนคนนี้อาจจะไปไกลถึงต่างประเทศก็ได้นะมีพลังงานราศีเมษราศีกุมหรือราศี ราศีกันราศีสิงห์นะคะ คนคนนี้อาจจะไปไกลหรือไปเรียนต่อเมืองนอกนะคะเขาก็ไปใช้ชีวิตอยู่ คือมันเหมือนคล้ายๆเหมือนว่าไม่มีคำสัญญาเพื่อจะยึดใครไว้อะสมมติถ้าคุณเจอคนใหม่ คุณก็มีคนใหม่ไป แต่ถ้าเขามีคนใหม่ก็มีคนใหม่ไป ทีนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราสองคนเนี่ยนะไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน ถ้าสมมุติว่าคุณและเขาอะเป็นคู่หรือเป็นเนื้อคู่ คนนี้กำลังคิดสิ่งนี้ว่า ถ้าเขาและคุณเป็นคู่หรือเป็นเนื้อคู่ อย่างไรคุณและเขาเนี่ยก็จะต้องมีโอกาสกลับมาเจอหรือได้มาอยู่ด้วยกันนะอะไรสิ่งนี้มันเป็นสถานการณ์แบบนั้นมากกว่านะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการตัดสินใจว่าเขาอ่ะไม่ ยังไม่ได้สนใจที่จะ ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะมีความรักนะคะเขาจะทำสิ่งที่ดีก่อนนะหมายถึงว่าทำสิ่งที่ดีทำสิ่งที่ถูกต้องก่อนกับชีวิตของตัวของเขาเองเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะต้องประสบความสำเร็จก่อนจะไม่โฟกัสว่า แม้แต่ว่าเขาเหงาแล้วเขาอ่ะอยากจะคุยกับใครสักคนเพื่อให้หายเหงาเขาจะไม่ได้อยากทำสิ่งนั้นนะคะเหมือนว่าคนที่จะอยู่กับตัวเองได้มีความสุขสบายใจและก็ถ้าเขาอ่ะอยากจะคุยกับใครสักคนหนึ่งต่อเมื่อตอนนั้นอ่ะเขาคิดดีแล้วนะไม่อยากให้มันเป็นการที่แบบว่า จะต้องเป็นภาระนะคะที่มันเป็นภาระทางกายทางใจของคนที่เขาคุยด้วยอะนะถ้าเขาอยากโฟกัสหันหลังให้ความสัมพันธ์ไปก่อนไปโฟกัสงานและเงินก่อนนะคะหมอรู้สึกเหมือนว่าพลังงานนี้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาจะต้องไปทำก่อนนะคะเพื่อนๆบางคนอาจจะไปเรียนต่อต่างประเทศไปทำงานด้วยไปเรียนด้วยนะคะมีลักษณะแบบนั้นแต่หมอเห็นถึงคนคนนี้ถ้าสมมติถ้าเขากลับมาเมืองไทยหรือกลับมาในสถานที่ที่อยู่ที่เคยเจอคุณเขาก็อยากจะเจอคุณนะคะอันนี้มันเป็นพลังงานแบบนี้นะคะเพื่อนๆการสมดุลพลังงานของเขาเนี่ยนะคะหมายถึงว่าเขาบอกว่าเขาตัดสินใจที่จะเลือกงานเลือกเรียนก่อนที่จะเลือกมีความรักหรือมีแฟนนะตอนนี้คนคนนี้กำลังรู้สึกสิ่งนี้นะคะ เอาราคาน่าจะประมาณนี้นะคะราศีตุลลัคนาตุล คนคนนี้เป็นคนที่หน้าตาดีนะคะและเขามีความมั่นใจในตัวเองมากนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงคนนี้มั่นใจในตัวเองสูงมากแล้วก็ทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองได้นะคะถ้าเป็นผู้ชายก็เขาหวังที่จะเป็นคนที่ร่ำรวยนะคะแล้วก็เขายังไม่โฟกัสความรักความสัมพันธ์โฟกัสความสบายใจก่อนแล้วก็มีพื้นที่ safe zone ส่วนตัวเวลาเขาเหงาหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็แค่แบบ อยากมีเพื่อนคุยหรืออะไรสิ่งนี้หรือคุณอาจจะไปเจอคนในสถานการณ์แบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันเช่น บางทีคนที่เหงาแล้วคุยกับใครสักคนหนึ่งแต่ยังไม่ได้ลง detail ในความรักความสัมพันธ์นะคะมันเป็นสิ่งนั้นคือแบบว่า เขาเลือกสิ่งอื่นก่อนนะเลือกงานเลือกเงินเลือกเรียนก่อนและเรื่องความรักหรือคุยกับใครเวลาที่เขาเหงาแค่นั้นบางทีคุณอาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่ยังไม่ได้อยากมีแฟนแต่เหงาอยากจะคุยกับใครแบบเพื่อนหรือที่มีความสบายใจที่มีความเข้าอกเข้าใจความสัมพันธ์มันเป็นสิ่งนั้นคือก็ไม่อยากทำให้คุณเสียใจและเขาก็ไม่ได้อยากเสียใจหรือไม่ได้อยากยื้อหรือยึดใครไว้อะไรสิ่งเนี้ยความสัมพันธ์ต้องเป็นอิสระอะไรสิ่งนี้มองเห็นสิ่งนั้นนะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ อย่าลืมนะว่าการอ่านไพ่ไม่จำเป็นต้องตรงกับคุณเสมอไป หมออ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ ใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์ ID มานะคะ ขอคนที่พร้อมโอน คลิปนี้หมอแจนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ